โคตรโชคดีเลยครับทุกท่านที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ เพราะว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ เป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆและการเติบโตในทุกด้าน คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง หรือรับผิดชอบโครงการใหญ่ๆตัวของคุณนั้นมีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน เช่นว่าการย้ายงาน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทีม หรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ช่วงปลายปีจะเป็นช่วงที่คุณได้รับผลลัพธ์จากความพยายาม และการเงินของท่านในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก โดยเฉพาะรายได้จากงานประจำและงานเสริม คุณมีโอกาสจะได้รับโชคลาภจากการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขนาดเล็ก หรือว่า หุ้นระยะยาว และตัวของท่านนั้นควรระวังในเรื่องของการใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรือว่าการช่วยเหลือคนใกล้ชิด ในปีนี้ตัวของท่านควรระวังในเรื่องของการใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรือการช่วยเหลือคนที่ใกล้ชิด การจัดการหนี้สิน และการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จะช่วยให้ตัวของคุณ มีเสถียรภาพทางการเงินที่มากขึ้น ปีนี้นั้นตัวของท่านเหมาะสม สำหรับการวางแผนในเรื่องสำคัญ เช่นว่าการซื้อทรัพย์สิน การลงทุนในธุรกิจ หรือการสร้างความมั่นคงในชีวิต คุณควรกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และลงมือทำอย่างจริงจังอีกด้วยนั่นเองครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ถึงคราวของท่านแล้ว ถึงคราวของท่านที่จะได้กลายเป็นเศรษฐี ถึงคราวของท่านแล้ว ที่จะเป็นคนร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ต่อจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นเงินจะไหลนองทองจะไหลมา สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อน จะหลั่งไหลมากองอยู่ตรงหน้าของท่านแล้ว โหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายดวงของชาวราศีกรกฎเอาไว้ว่า นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของชาวราศีกรกฎ เกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ดวงมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ท่านที่เกิดในราศีกรกฎสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีกรกฎบอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดวันเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีกรกฎนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชคจะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้า จะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายดวงเกี่ยวกับชาวราศีกรกฎเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของชาวราศีกรกฎนั้นจะได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตของท่านนั้นจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นจะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกำลีกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมีมากมาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีกรกฎ ดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวของท่านทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้า ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่ง เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีกรกฎนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีกรกฎ เกิดมานั้นมักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าใครที่เกิดในราศีกรกฎ เป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย คอยปกปักรักษา ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีกรกฎบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมดจึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีกรกฎ เป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ทรงลงมาเกิดเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์จึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวงโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆหรือว่ามันมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่า จะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นกันไปหมดทุกอย่างทำอะไรก็ขึ้นทำอะไรก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแปดให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สามคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้าคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้น มีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตามห้าข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ได้ทำตามห้าข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นได้กลายเป็นเศรษฐีภายในชาตินี้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข สำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุ โอมสาธุ โอมสาธุ